ไง ลูกสาวอยากออกไปเที่ยวอ่ะ อ่อนไป ไงลูกจะออกไปเหรอ ไป ไป เนี่ย เปิดให้ ไป ออกไปป่ะ ไม่ใช่อยากออกเหรอ ไป เปิดให้แล้วไปแล้ว สาวจะออกไปสูดอากาศแล้วค่ะ สูดอากาศแล้วทางนู้นโอ้ย มี น้อย ค่ะ นอนกินค่ะ อันนั้นคือแมวจรนะคะลูกแมวจรนะคะแต่พอให้แม่เขากินก็ก็ พาลูกเข้ามากินในโตแล้วนะคะ มันเถอะ ลูกชายน้อง มันเถอะอิ่มแล้วสบายเลยนะ มันเถอะอิ่มแล้วสบายเลยนะ ยาว นี่ค่ะ ลูกแมวจรนะคะขอกินเนี่ย สองสามตัว ไปแล้วค่ะกินอิ่มแล้วก็ไปแล้ว วิ่งกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ว่าไงคะ อิ่มยัง อิ่มยัง นี่ค่ะลูกชายเจ้ามันเทินนะคะ ออกไปอยู่ข้างนอกติดสาว แล้วก็พาลูกมาค่ะเหมือนกันในหางเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยหาง มันพ่อเลยนั่นก็หางหางเหมือนกันเลย ค่ะ ลูกผสมมาหมันเธอค่ะไปแล้วไปหาลูกแล้วค่ะ